อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกันนะ
บทที่ สี่ร้อยหนึ่ง ไม่มีเสมอเหมือน ปล่อยมือ ชายหนุ่มตะโกนลั่นใบหน้าเปี่ยมด้วยความโกรธเกรี้ยว เขามีขั้นบำเพ็ญแก่กล้านักพบคู่ปรับได้ยากบวกกับความเป็นมาอันยิ่งใหญ่ของเขา ผู้ใดเห็นเขาแล้วไม่ถอยบ้างหากเคยเสียเปรียบใหญ่หลวงเช่นนี้มาก่อน สือห้าวหิ้วตัวเขาด้วยรอยยิ้มเย็นเยือก หากเจ้านี่เป็นญาติห่างๆของเขาจริงยิ่งต้องสั่งสอนให้ดีแม้จะยังไม่แน่ใจก็ตามเพี้ยเพี้ยเสียงตบหน้าฉาดนี้สนอหูอย่างยิ่งฝ่ามือฟาดลงมาสิบกว่าครั้งเลือดหลั่งออกจากปากและจมูกของชายหนุ่มฟันหลุดลอยออกมาทั้งปากใบหน้าบวมปูดจนดูไม่ได้ผู้คนตะลึงงันถึงว่านกบนไหล่เขาชอบตบหน้าคนนี่เป็นพฤติกรรมเลียนแบบกันอย่างแท้จริงและชาวดินแดนลึกลับตกใจยิ่งกว่าหากไม่รู้ที่มาของชายคนนี้ก็แล้วไปแต่เมื่อรู้ใครจะกล้ายั่วยุชื่อเสียงเรียงนามของภูเขาอมตะสะเทือนดินแดนทั้งหลายหยุดเหล่าชายหนุ่มที่ถูกสะเทือนจนถอยออกก่อนหน้านี้ตะโกนเสียงดังแล้วพุ่งเข้ามาพร้อมกันสือห้าวยกมือแววตาเย็นเยือกพื้นที่ไร้รูปร่างปรากฏขึ้นคนเหล่านี้ถูกพันธนาการจากนั้นก็ลอยขึ้นกลางอากาศขยับเขยื้อนไม่ได้จากนั้นเขาก็เป่าลมแผ่วเบาลมคลั่งลูกหนึ่งซัดสาดออกมา ราวกับมีค้อนหนักหมื่นจุนกระแทกลงบนกายคนพวกนี้เสียงกระดูกหักแว่วออกมาบัดนั้นทันทีฝูงชนนิ่งเป็นหินนี่เป็นคนโหดขั้นใดกันไม่เคลื่อนกายเพียงอาศัยพลังอำนาจบางอย่างก็ตรึงคนเหล่านี้ไว้ได้แค่เป่าลมก็ทำให้กระดูกของพวกเขาแตกหักแม้ลูกพี่ลูกน้องของท่านหญิงเชียนเชียนจะมาก็ไม่เห็นว่าจะมีพลังอำนาจน่ากลัวปานนี้กระมังทุกคนมองสือห้าวราวกับเห็นผีเสียงตูมดังขึ้นห้วงมิติสั่นระริกสือห้าวเก็บพลังของตัวเองกลับไปคนเหล่านี้กลับสู่อิสระตกลงสู่พื้นต่างก็ร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดอาร์เจ็บปวดรวดร้าวไปทั้งตัวกระดูกหักไม่รู้ตั้งกี่ท่อนพวกเขาต่างหวาดกลัวนี่เป็นผู้กล้าหนุ่มที่มีขั้นบำเพ็ญขั้นใดกันปล่อยข้าชายหนุ่มในมือสือห้าวก็สีหน้าเปลี่ยนรู้ว่าครั้งนี้พบกับคนรับมือยากเสียแล้วมีขั้นบำเพ็ญเช่นนี้ย่อมมีภูมิหลังยิ่งใหญ่เพี้ยสือห้าวตบเขาไปอีกฉาดละอองเลือดลอยออกมาเป็นพรวนจ้องเขาเขแมงแล้วพูดว่าใครใช้ให้เจ้าไม่รักดีพ่อแม่เจ้าอับอายขายหน้าเพราะเจ้าจนไม่มีชิ้นดีแล้วฝูงชนชะงักมองอย่างไรก็รู้สึกเหมือนผู้อาวุโสกำลังสั่งสอนลูกหลานแข็งกร้าวเหลือเกินไม่กลัวภูเขาอมตะจริงหรือชายหนุ่มเคียดแค้นใบหน้าเปี่ยมด้วยความอับอายขายหน้าต่อหน้าสิบหญิงงามแห่งดินแดนลึกลับถึงเพียงนี้ทำให้เขาอยากมุดดินหนีไปให้รู้แล้วรู้รอดในดวงตามีแสงชั่วร้ายกระพริบแล้วหายไป เขาเกลียดสือห้าวเข้ากระดูกดำ ยังกล้าอาฆาตแค้นหรือสือห้าวตบเขาไปอีกฉาดใหญ่ฟาดจนคางแทบปลิว จากนั้นก็เหวี่ยงโยนเขาออกจากตำหนักกลิ้งลงจากบันไดหยก ยังไม่รีบไสหัวไปอีก นกแดงยักษ์ตะโกนตอบกลับชายหนุ่มคนนั้น พวกเขาลากร่างกายบาดเจ็บจากไปอย่างรีบ เร่งไม่กล้าพูดคำใดอีก ครั้งนี้น่าอับอายเหลือเกิน แม้แต่พูดจาข่มขู่ยังไม่กล้า ตำหนักวิจิตรเงียบสงบมากไม่มีใครพูดอะไรอยู่นาน เจ้านี่เป็นใครกันอหังการยิ่งกว่าทายาทภูเขาอมตะเสียอีก ตอนนี้ผู้คนเข้าใจแล้วว่าใยอีกาบนไหล่เขาจึงอำมหิตปานนั้น เมื่อเจ้าของเป็นเช่นนี้ สัตว์เลี้ยงก็ย่อมไม่ต่าง ท่านหญิงเชียนเชียนกระพริบตามองค์ดูสือห้าว ราวกับเพิ่มเคยเห็นเขาครั้งแรก พูดด้วยสีหน้าแปลกใจว่า สหายท่านสร้างปัญหาใหญ่แล้วข้าว่าท่านรีบไปจากที่นี่เถิด มิเช่นนั้นคนของภูเขาอมตะอาจมาหาเรื่องท่านได้ แม้สถานะของนางจะสูงส่งก็ไม่กล้าจัดการชายหนุ่มคนนั้น บอกว่าจะตบหน้าก็ตบหน้าราวกับเตะหมาตาย นี่มันแข็งกร้าวเหลือเกิน ท่านหญิงเชียนเชียนเกลียดชังชายหนุ่มคนนั้น หากไม่ใช่ เพราะเกรงกลัวภูเขาอมตะนางคงจัดการเขาไปนานแล้ว วันนี้เมื่อเห็นเขาถูกตบตีก็สุขอุราสุดแสน หนีหรือนั่นไม่ใช่นิสัยของพวกข้านกแดงยักษ์พูดเชิดหน้า สือห้าวสงบมากไม่เอ่ยคำใดเขาไม่หวาดกลัวอะไรทั้งนั้น หลายวันนี้เขาเข้าใจสถานการณ์แล้ว หายนะจวนมาเยือนแล้ว ผู้สูงศักดิ์ผนึกขุนเขา ตอนนี้ยากจะพบเจอผู้กล้าขั้นนั้น ต่างพากันหลบหายนะกันแล้ว เพียงไม่นานก็มีคนลุกขึ้นแล้วจากไป โดยเฉพาะกลุ่มคนเผ่าเมฆดำแววตาเย็นเยือก ก่อนจากไปยังกวาดตามองสือห้าวแวบหนึ่ง หากยังถลึงตาใส่ข้าจะหวดพวกเจ้าให้ตาย นกแดงยักษ์ข่มขู่ สหายท่านนี้เจ้าเป็นใครกันแน่ ชายหนุ่มผู้มีเลือดจักรพรรดิเผ่าขนนกกล่าว เขาน่าจะเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในตำหนัก บนหัวมีวงแหวนวิเศษ ขับให้เขาองอาจผ่าเผยอย่างมาก คิดอยากประลองกับสือห้าว เจ้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้า สือห้าวพูดเสียงเรียบ ฝูงชนชะงักงันเลือดจักรพรรดิเผ่าขนนก พบเจอได้ยากมาก เมื่อเติบโตขึ้นมาต้องเป็นมือดีสถานโลกาอย่างแน่แท้ แต่ชายหนุ่มคนนี้กลับตอบกลับอย่างไม่สะทกสะท้าน ไม่ใส่ใจทำให้คนชักสีหน้า พวกเจ้าเรียกข้าว่าผู้เฒ่าวิหกได้ นกแดงยักษ์กล่าว ทำให้สิ่งมีชีวิตต่างแดนหมดคำพูด เจ้าบ้านี่เหิมเกริมเหลือเกิน ยังกล้าเรียกตัวเองว่าผู้เฒ่าเกี่ยวข้องกับผู้เฒ่าวิหกในโลกแห่งความว่างเปล่าจริงหรือ ชายหนุ่มผู้มีเลือดจักรพรรดิเผ่าขนนกเงียบงันแต่ก็เดินเข้ามาหมายประลองกับสือห้าวเขาพูดว่าโปรดชี้แนะสือห้าวไม่ลุกขึ้นเพียงกระจายกลิ่นอายเหี้ยมโหด เพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้นฝูงชนในตำหนักต่างก็เย็นวาบเสมือนยืนอยู่กลางกองศพนองเลือด เขาเป็นชายหนุ่มอย่างไรกันแน่ใยจึงมีจิตสังหารเช่นนี้ ชายหนุ่มเลือดจักรพรรดิเผ่าขนนกถอนหายใจแล้วพูดว่าตอนนี้ข้ายังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเจ้าจริงๆลาก่อนเขาหันหลังแล้วเดินไปทันที ฝูงชนหวาดผวาแม้แต่ชายหนุ่มเลือดจักรพรรดิของเผ่าขนยังล่าถอย ชายหนุ่มคนนี้ทัดเทียมสือคนน้องได้อย่างนั้นหรือ ลมคลั่งพัดกันโชกมาหมอกดำท่วมท้นท้องฟ้าประหนึ่งไอชั่วร้ายม้วนตัวไปทั่วฟากฟ้าทำให้ตำหนักโออาแห่งนี้สั่นไหวขึ้นมาระลอกหนึ่งเมื่อเสียงหวีดหวิวดังผ่านไปลมคลั่งก็หยุดลงหมอกดำรวมตัวกลายเป็นชายหนุ่มคนหนึ่งทะยานลงนอกตำหนัก จากนั้นก็ย่างสามขุมเข้ามาจิตวิญญาณนักสู้พลุ่งพล่านผู้กล้าเผาเมฆดำฝูงชนรู้ว่าคงเพราะได้รับรายงานแล้วจึงรีบมากู้ศักดิ์ศรี เมื่อครู่เจ้าทำให้คนของเผ่าข้าบาดเจ็บหรือ ชายหนุ่มคนนี้เห็นสือห้าวอายุน้อยปานนี้ดวงตามีลำแสงโชติช่วงจิตสังหารไหลหลั่งไม่ขาดสาย สือห้าวไม่มีความรู้สึกดีอะไรต่อเผ่านี้ พวกเขาต่างคิดสืบหาร่องรอยของเขาจากฮั่วหลิงหมายให้เขาเข้าพบจองหองเหลือเกิน เจ้าพูดผิดแล้วข้าเป็นคนสั่งสอนพวกเขาเองนกแดงยักษ์กล่าวชายหนุ่มคนนี้ปล่อยหมอกดำตลบอบอวนเป็นเช่นเดียวกับอารมณ์ของเขาที่ระเบิดจิตสังหาร อัครสีดำกระจายหนาแน่นเขาเป็นดั่งเทพเจ้าปีศาจทำให้ตำหนักทั้งหลังสั่นระรัว หนึ่งในอัจฉริยะเผ่าเมฆดำฝูงชนรู้ได้ทันทีบุคคลยิ่งใหญ่เพียงนี้ต้องเป็นหนึ่งในอัจฉริยะที่พุ่งทะยานของเผ่าเมฆดำเป็นแน่ นกแดงยักษ์ตะลึงพรึงเพริดชายหนุ่มคนนี้แข็งแกร่งยิ่งนัก ตอนนี้มันไม่ใช่คู่ต่อสู้แน่นอนคลื่นแบบนั้นทำให้มันใจเต้นระส่ำยากจะต้านทาน สือห้าวลุกขึ้นมองหมอกดำกลุ่มนั้นแล้วพูดว่าเจ้าอยากลงมือกับข้าหรือ รังแกเผ่าข้าย่อมต้องถูกลงทัณฑ์ไม่สนว่าเจ้าจะเป็นใครอัจฉริยะเผ่าเมฆดำพูดเสียงเย็น ยามพูดจาก็มีอัครสีดำผนึกกำลังกลายเป็นกระแสไฟแผ่มาปกคลุมสือห้าวเพียงเสี้ยววินาทีค่ายกลในตำหนักแห่งนี้เจียนแตกสลายแล้วเพราะคลื่นพลังเช่นนี้แข็งแกร่งเกินไป ตำหนักสั่นสะเทือน เก่งกาจนักอัจฉริยะเผ่าเมฆดำคนนี้น่าตะลึงอย่างแท้จริง สิ่งมีชีวิตในที่เกิดเหตุต่างอุทาน สมกับเป็นอัจฉริยะบุคคลที่ออกมาจากเผ่าพันธุ์แข็งแกร่ง ทอดมองโลกกว้าง ต้องเป็นผู้โดดเด่นในคนรุ่นเดียวกันแน่ สื่อห้าวฮึดฮัดกลิ่นอายพุ่งพรวดพราดขึ้นทันตา ดั่งมังกรพุ่งออกมาจากหลุมลึกมองเย้ยโลกา คลื่นแบบนั้นทำให้ผู้คนหวาดกลัวอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ฝูงชนต่างขวัญหนีดีฝ่อบุคคลเช่นนี้จะไร้ชื่อเสียงได้อย่างไร คงจะเป็นชายหนุ่มผู้สูงส่งที่เทียบเคียงสองพี่น้องตระกูลสือ ดวงตาของท่านหญิงเชียนเชียนกระพริบแสงสว่างแล้วจางหายจดจ้องสือห้าวจากข้างหลัง สือห้าวย่างเดินดุจราชันเทพเจ้าองค์หนึ่ง ผนึกตำหนักขจัดวิกฤตที่จะถล่มทลายของมัน เขามองเย้ยชายหนุ่มต่างเผ่าพันธุ์ด้านหน้า หนึ่งเท้าย่ำลงไปทำให้อีกฝ่ายถอยหลังอย่างไม่รู้ตัว ขณะเดียวกันหมอกดำก็แตกกระจายอัจฉริยะเผ่าเมฆดำใจเต้นระส่ำเลือดในกายพลุ่งพล่าน ร่างกายเจ็บปวดรวดร้าวราวกับถูกบีบคั้นจนจะปริแตก ก้าวที่สองย่ำลง เลือดก็ไหลออกจากมุมปากผู้กล้าเผ่าเมฆดำถอยหลังโซเซ เขาถูกพลังอำนาจไร้เทียมทานกดดันจนจะแหลกสลายแล้ว เมื่อสือห้าวย่ำก้าวที่สามลง เขาก็ทนไม่ไหวอีกต่อไป กระอักเลือดคำใหญ่ร่างกายลอยล่องพุ่งออกจากตำหนัก ประสบการโจมตีครั้งใหญ่ ทุกคนต่างหวาดผวานี่เป็นพลังอำนาจขั้นใดกัน อัจฉริยะเผ่าเมฆดำที่พุ่งทะยานแต่กลับต้านทานสามก้าวของเขาไม่ไหว ถูกพลังอำนาจที่เป็นใหญ่ในปฐพีกดดันจนกระอักเลือด เนื้อตัวลอยล่องใครได้ยินก็ต้องหวาดหวั่นพรั่นพรึง สือห้าวเดินต่อไปแต่เก็บกลิ่นอายของตนเองไปแล้ว เดินออกจากตำหนักใหญ่โตมโหฬารไป ไม่ยาแสฝูงชน ชายหนุ่มอายุน้อยปานนี้ แต่มีอานุภาพไร้เทียมทานนอกจากสองพี่น้องตระกูลสือแล้ว ดินแดนนรกร้างยังมีอัจฉริยะโดดเด่นเช่นนี้อีกหรือ นี่มันทัดเทียมสือคนน้องได้เลยนะ สิ่งมีชีวิตต่างแดน อุทานรู้สึกว่าชายหนุ่มคนนั้น โชติช่วงชัชวาล ไม่มีสิ่งใดเสมอเหมือน เพียงชั่วครู่ก็มีคนได้สติเงยหน้าขึ้นใสโดยพลัน หรือเขาจะเป็นสือคนน้อง เมื่อวาจานี้ถูกปล่อยออกมาทุกคนก็ตะลึงพรึงเพริดพุ่งออกจากตำหนัก แต่ชายหนุ่มคนนั้นหายไปเนิ่นนานแล้ว ท่านหญิงเชียนเชียนกล่าวว่า คนคนนี้ไม่มีคู่ต่อสู้ในคนรุ่นเดียวกันแล้ว แววตาของเขาเทียบเท่าคนรุ่นอาวุโสแล้ว ฝูงชนสีหน้าเปลี่ยนคนรุ่นเดียวกันไม่อาจต้านทานได้ สือคนน้องปรากฏตัวอีกครั้งเป็นแน่ เมื่อข่าวลือนี้แพร่สะพัดออกไป ก็ก่อเกิดความชุลมุนวุ่นวายขึ้นในขอบเขตเล็กๆ แต่ข่าวลือก็ไม่ได้รับการพิสูจน์ คนมากมายไม่คิดว่าเป็นเช่นนี้ หลายวันต่อมาองค์หญิงฮั่วหลิงออกจากการจำศีล จะเชื้อเชิญผู้กล้าต่างแดนของแต่ละเผ่าพันธุ์เข้าร่วมงานรวมตัว เพราะปกติมีคนเข้าเฝ้าไม่ขาดสาย แต่นางยุ่งจนไม่เป็นอันทำอะไรครั้งนี้ เตรียมจะต้อนรับทั้งหมด เจ้านี่ปรากฏตัวแล้วจริงหรือ ฮั่วหลิงพึมพำนางก็ได้ยินข่าวนี้เช่นกัน ด้วยเหตุนี้จึงจัดงานรวมตัวครั้งนี้ขึ้น ราชอุทยานกินเนื้อที่กว้างขวาง ที่นี่มีทั้งสะพานเล็ก ข้ามสายธาร ตำหนักสูงใหญ่ทิวทัศน์งดงามอย่างยิ่ง คนมากมายปานนี้เชียวหรือ หัวหลิงขมวดคิ้วเดิมเป็นแค่งานรวมตัวขนาดเล็กเท่านั้น ไม่คิดเลยว่าผู้กล้าต่างแดนที่อยู่ในดินแดนจักรพรรดิจะกรูกันมาทั้งหมด คนจากภูเขาอมตะมาแล้วนี่เป็นทายาทคงกระพันที่ห้ามยั่วยุคนหนึ่ง มีคนกระซิบแล้วมองไปข้างหน้าที่นั่นมีชายวัยกลางคนสองรายนำชายหนุ่มหลายคนเดินเข้ามา เอ๊ะนั่นนางฟ้าเย่ฉานหรือคนจากสำนักตะวันตกสำนักตัดฟ้าก็มาแล้วเกิดอะไรขึ้นใหญ่จึงมีบุคคลสำคัญของสำนักใหญ่เช่นนี้มาเยือนด้วยเล่าผู้คนตกตะลึงนักพวกเจ้าไม่ได้ยินหรือเวลาผ่านไปหนึ่งปีครึ่งสือคนน้องอาจปรากฏกายอีกครั้งก็เป็นได้มีคนซุบซิบ สือคนน้องในสงครามสองพี่น้องตระกูลสือจะมาหรือข่าวลือนี้ก่อให้เกิดความอึกทึกขึ้นมาคนมากมายเข้าใจทันทีถึงว่าเหล่าวีรชนต่างแดนต่างกรูกันมาผู้คนสังหรณ์ใจว่าอาจเกิดคลื่นลูกใหญ่อีกครั้งเมื่อสือคนน้องปรากฏกายผู้ใดจะกล้าลูบคม นี่เป็นหัวข้อที่ผู้คนพูดถึงกันมากที่สุดในหนึ่งปีมานี้ หากเขาโผล่มาดินแดนจักรพรรดิประเทศเพลิงต้องเดือดพล่านเป็นแน่